สวัสดีทุกท่าน เราก็จะเดินทางกลับนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ซิลเก็บของ เสร็จสิ้นภารกิจเก็บข้าวของเดินทางกลับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนทุกท่าน เออ ได้เท่านี้วันนี้ เออเหล็กหมดด้วยแหละปัญหาประเด็น เออเหล็กบันดัดมาหมดพอดีเหล็กกล่องสีที่เอามาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เออ
อะไรติดปาก
จ้าเอไปไหมกลับบ้านกับลุงไหม ไปหรือเปล่า ไปไหม ไปไหม กลับบ้านกับลุงไหม
ไปไหม
ไปไหมไปเที่ยวไหมบ้านลุงมีมีมีสระว่ายน้ำด้วยนะ
ไปไหม ขึ้นนะ
มีมีบ่อเลี้ยงจระเข้ด้วยนะ
ขึ้นรถไปเลย ไปขึ้นรถไปเลย ไม่เป็นไร
เออเก็บสายไฟพุ่นละ ไปไว้อยู่เฮือนพุ่นก็ได้ อ่าไปห้อยห้อยไว้แถวบ้านนั่นน่ะ หามองห้อยไว้รถ มาอยู่บ่มื่นนี่ หรือว่ามีงาน ฮะ เออโอเค เป็นทีมงานเที่ยงทำบ่เที่ยงยังมาบ่หรือว่าอย่างไร <laughs> สิบโมงเนาะโอเค เอาใส่นี่ก็ได้ ว่างอยู่เออโอเค เอาเดี๋ยวก็ไอ้ดาวที่มึงตะกี้นี่แหละตะกี้ อืม อืมเรียบร้อย จบภารกิจ
โอ้โหย่องมาตะกี้นะห้าม
อ่า
มามีมาย่อง
เก็บของ
ให้กระสั่งตัวไหนอะเวียให้กระสั่งตัวนี้ โอ้บักปัวดาว
จ้าเอ
มีแต่เพื่อนสั่งตัวนี้
เด็กหญิงขวัญข้าว ชาวบ้านเรียกเมา ไหนบายบายหน่อยเร็ว ยิ้มยิ้มไม่เห็นฟันหน่อย
มีแขวด้วย
แขวแขวว่ามีแล้ว มันล้นหมดแล้วแขว
จุบดี
อันนี้จะแล้วเสือผมอ่ะ
ๆ จุบยังไง
บายบาย โอ้ นี่นี่นี่อีนางลืมมาลง เล็ก อืม ไป ไปค้นเอาไว้นำกันอยู่พุ่น มีอยู่สองสามท่อนนี่
ฟังไม่กับปันรูปไอเพียล่วงเปียเปียอะไร อะไรเป็นยังไง
คนเหล็กแล้วคนเหล็กแล้ว นี่ไงเหล็กอยู่ในนี่นะลืมมาลงเลยนี่
เราจะพิดเวียงบ่ จะพิดเวียง
ใช่เอาลงหมดเลยเอาลงหมดเลย
ให้นางจับตัวเนี้ย
ไปอีนางเอาไป เอาไปกองไว้นำกันอยู่พุ่นเด้อ
ได้จักรยานเลยเก็บเอาเลยเร็วๆไว้ไว้ปั๊บสิเฮ็ดเวียกนี่
เออไป โอ้เก่งมากเลย เออ
เนาะอายักเนาะเร็วๆเร็วๆไม่ใช่เมาไอ้จักรยาน ตั้งได้เหรอ
โอ้เมาอยากได้จักรยานบ่
ไปไปค่ะ
เออ ยก นะเสร็จสิ้นภารกิจ ของวันนี้ทุกท่าน เออ
ไอ้ปินเจรนาตนะไอ้ดำมนมุน
เดินทางกลับทุกท่านวันนี้ก็ได้เท่านี้แหละ เออ ได้โคโลเคเลอยู่เท่านี้ โอ้โครงเบลอเลยดี ถ้าทำ
นี่ราคามัน
หลังคาอะไรเสร็จนี่ใหญ่เลยนะท่าน บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย เออ
ไอ้ในก็
ฮะพรุ่งนี้เอาเหล็ก
ไม่ปืนใหญ่
กองสีมาเพิ่มอีกกี่เส้นเนาะ เดี๋ยวนับก่อนนะท่านว่าพรุ่งนี้จะเอาเหล็กกองสีมากี่เส้น
ไหน ก็ลุกอยู่ใน
เออ หนึ่ง
เดี๋ยวเปิดที่ป้ากับพี่นะ
สองสามสี่ เอาสี่เส้น สี่เส้นพอไหม
จะตอบกี่นะ
สี่ ห้า หก เจ็ด เอากองสี่มาเพิ่มอีกเจ็ดเส้น นะ พรุ่งนี้เอากองสี่มาเพิ่มเจ็ดเส้น โอเค รู้เรื่องมือน กองสี่เบิกเพิ่มเจ็ดเส้น น่าจะพอ เจ็ดเส้นน่าจะพออยู่ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้องต่อ ต้องต่อโอ้เจ็ดเส้นพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวได้กลับไปเอาอีกนิดเนาะ เอามาเผื่อๆไปแปดเส้น อืมเอามาแปดเส้น พรุ่งนี้ อืม อันนี้ให้หน้าที่ของส้มเลยนี่ตอนเช้าเอาสายไฟมาไว้นี่เด้อ เสียบสายไฟต่อสายไฟเด้อ
ไม่เติม
<laughs> ตอนตอนแรกก็เก็บเด้อ
จะมาเก็บแม่เปรี้ยว
เอ่อจากส้ม
เก็บเดี๋ยวก็ไปย่างเลยตะกี้
เอ่อส้มมันไม่ค่อยหวานก็เลยออกเปรี้ยวๆแล้วก็เลยเป็นเปรี้ยวโอ้เก็บสายไฟเยี่ยม
มาแล้วแม่
มาสม
อาเมน
ดีดีงานละละมะละมะเด้
<laughs> เอายายสอนดูสิ สอนส้ม
ที่สมนี่ก็ไปก็โตตลอดเลยสม
เม น
เออเออ
เอ้ยแกสมองกระบืน
ดัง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  ดังดังดัง
เออ มันมันมันจะสิยุ่งกันแบบนี้แบบนี้
แม่กระทะอ่อนโลนนะกันไหน
โอ้ นี่เด้อ <laughs> แบบนี้ อ่ะ มันสิพันกันแบบนั้นอ่ะเออแบบนั้นแหละยาวๆเลย เออคือยัง
ก็ไปย่องอะไรที่ลืมพี่กี่ดีเอง
คือยังเก็บเสือกงัวนี่
ลืม ดงใจให้ได้
มาหน่อยนี่นั่งนี่บ่นั่งยายๆก็นั่ง
นายเคลียร์แล้วกันไหน
เด็กหญิงส้มนะท่าน
ก็ยาย
เก็บตัวในนู้น ไปไหม
ๆไม่ค่ะ อยู่กับแม่ค่ะ
ไม่ไปอยู่ด้วยเหรอ
อยู่กับแม่ค่ะ
ไม่ไปอยู่ด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ
จบภารกิจวันนี้เดินทางกลับ เออเดี๋ยวไปหาต่อกุ้งต่ออะไรกัน
นอนด้วยนะ
โอ้โครงใหญ่นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีห้องน้ำห้องครัว
นายนุ้ย ย่องอะไรเงี้ยเนี่ยเอาม้วนแต่นายก็ปล่อยย่องเลยทีลืม
นะ อืม
สักทีไปกินแหละ เชิงได้เชิงบายอยู่เชิง
ตัวตลก
อืมแล้วช่วงบ่ายเริ่มมีฤทธิ์แล้วบ่
มันขยันผิดปกติ
เออ
เรื่องเมนที
<laughs> เออ
เอา
อ้าว
ก็ได้
ส้มวงกลมก็เบิ่นนะ
เออ
ตามวงกลมไอ้ดีด
ตักปุ้นแต่
ี
เออ
นาง
เออ จะยีก็เบิ
เออ่คือ
น
<laughs> ไป ขอนข้าว ไปช้อน
ยำเพิ่ม
ไปช้อนด้วยสิ
ไม่ต้องไปช่วย ไม่ต้องไปช่วยโทรศัพท์ไม่จะไม่แคปดอกตะบุกิใครจะมาค้นหาอย่าติ๊กตักมัน
เออ ไปเรียบร้อย ไปเราเดินทางกลับ
ให้ได้นั่งกันเนาะ
เอาฝากไว้เท่านี้นะท่านโนน เออ ชิวกำลังจะเดินไฟไปหาห้องน้ำ อืมห้องน้ำมันไม่มีหลอดไฟนะท่าน เออ เดินหลอดไฟไปหาห้องน้ำ ฝากไว้เท่านี้ครับผมเดินทางกลับก่อนสวัสดีครับ
ยาย